ลิซ่าทำสถิติใหม่อีกครั้ง ล่าสุดคลิปนี้มีผู้เข้าชม 100 ล้านครั้งบน YouTube เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2023 วิดีโอฝึกเต้นเพลง Money ของ lisa มีผู้เข้าชมมากกว่า 100 ล้านครั้งบน YouTube เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หลังเผยแพร่เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2021 ที่ผ่านมา โดยใช้เวลาที่ยอดวิวสูงทะลุ 100 ล้าน ภายในระยะเวลา 1 ปี 2 เดือน ในขณะเดียวกันเพลง Money ได้รับการปล่อยตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 10 กันยายน ปี 2021 เป็นเพลงฝั่ง B จากอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของเธอ ชื่อลาลิสา